ยินดีต้อนรับกลับสู่ SA Luxury Auto แหล่งรวมความหรูหราและความล้ำสมัยของโลกยนตรกรรม วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง 2026 Honda CR-V ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Honda ยังคงแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานระดับสูงที่ทำให้ CR-V เป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดทั่วโลก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก 2026 Honda CR-V มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสง่างามยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวรถได้รับการออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและดูมีพลัง สีแดงเงาสะท้อนความสปอร์ตและหรูหราได้อย่างลงตัว กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความพรีเมียม ขณะที่ไฟหน้าและไฟท้ายเลดแบบใหม่ให้ลุคที่ทันสมัยและดุดันมากขึ้น การออกแบบทุกมุมของตัวรถสะท้อนถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งด้านความสวยงามและประสิทธิภาพในการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือทางไกล CR-V ใหม่จะดึงดูดทุกสายตาอย่างแน่นอน ภายในห้องโดยสารของ 2026 CR-V ก็ได้รับการยกระดับอย่างเหนือชั้น ความหรูหราผสมผสานกับเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว วัสดุภายในถูกเลือกใช้แบบพรีเมียม เบาะหนังนุ่มสบายออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศ พื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายทุกที่นั่ง หลังคากระจกพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่งและสว่างภายในรถ ในยามค่ำคืนยังมีไฟ ambient light เพิ่มบรรยากาศให้รู้สึกหรูหรายิ่งขึ้น แผงหน้าปัดดีไซน์เรียบหรูมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบความบันเทิงรุ่นใหม่ของ Honda เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเดินทางของคุณสะดวกและเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น ในด้านเทคโนโลยี Honda จัดเต็มให้กับ CR-V 2026 ด้วยระบบดิจิทัลแบบใหม่ทั้งหมด แผงหน้าปัดเป็นแบบจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ ระบบ Infotainment ตอบสนองรวดเร็วและใช้งานง่ายขึ้น รองรับคำสั่งเสียงและการเชื่อมต่อแบบไร้สาย มีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายพอร์ต USB-C หลายตำแหน่งและระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมเพื่อคุณภาพเสียงที่สมจริง ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารแต่ละคนสามารถตั้งอุณหภูมิที่ต้องการได้อย่างอิสระ ขุมพลังของ 2026 CR-V มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด รุ่นไฮบริดมอบการขับขี่ที่ทั้งแรงและประหยัดพลังงาน เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างราบรื่น ให้การเร่งที่นุ่มนวลและเงียบสงบ ระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความมั่นคงและควบคุมได้แม่นยำไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางหลวง ด้านความปลอดภัย Honda ยังคงให้ความสำคัญสูงสุด CR-V รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชน ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน 360 องศาระบบเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ในเรื่องของความอเนกประสงค์ CR-V 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ใช้งานได้หลากหลายที่สุด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่และสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้มากขึ้น ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกเมื่อต้องถือของ การเดินทางในทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นทริปครอบครัวท่องเที่ยวหรือใช้งานประจำวัน CR-V พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ Honda ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุเป็นมิตรต่อธรรมชาติในการผลิตส่วนต่างๆของรถรวมถึงเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอน CR-V รุ่นนี้จึงไม่เพียงแต่สวยงามและทรงพลัง แต่ยังเป็นมิตรต่อโลกอีกด้วย โดยสรุปแล้ว 2026 Honda CR-V SUV คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างดีไซน์ที่หรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะอันยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่รักการเดินทาง ครอบครัวหรือคนที่ชื่นชอบความสะดวกสบาย รถคันนี้สามารถตอบสนองได้ครบทุกด้าน มันไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่เหนือระดับ หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งรูปลักษณ์ ความปลอดภัยสมรรถนะและความหรูหรา 2026 Honda CR-V คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดขอบคุณที่รับชม SA Luxury Auto หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวรถหรูรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับยนตรกรรมสุดพิเศษจากเรา SA Luxury Auto